เรียกตัวเองว่า
สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ
แบบ
วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกจ้าวมวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ
ฉันจะทำตามสัญญา
ถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณเที่ยงสิบห้าเป็นต้นไป วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คู่แรกนั้นก็จะเป็นจักริดเกียรติฟูเฟื่องพบกับทางด้านพันเอกพีเคแสนชัยมวยไทยยิม พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสาม ปอนด์นะเป็นมวยรอบ คู่สองก็มวยรอบเช่นเดียวกันครับ ดาวแดงนี่มวยไทย พบกับทางด้านกล้าณรงค์พันธ์พินิจพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์
ผ่อนคลายหน่อย
และคู่ที่สามจะเป็นตะลุมพุกสอสัชวัฒน์
ครั้งแรก
พบกับทางด้านฉลามทองศิษย์ฉลามขาวเป็นการชิงแชมป์ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ที่ว่างของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ และปิดท้ายรายการด้วยก้องเมืองไทยศิษย์กำนันจีรวัฒน์พบกับทางด้านยอดขุนทัพ เจนพีพัทลุงพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ นี่คือคู่มวยและน้ำหนักในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะคู่แรกนั้นจักริดมา หนึ่งร้อยสามจุดสอง พันเอกก็มา หนึ่งร้อยสามจุดสอง ลดไปคนละ ศูนย์จุดสอง ดาวแดงมา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหก กล้านรงค์ก็มา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดหก
เธอแต่งงานแล้ว
ลดไปคนละ ศูนย์จุดหก นะครับ
คนดังในโลกออนไลน์
คู่ที่สามตะลุมพุกมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ขาดไป ศูนย์จุดแปด
ทำไมถึงนางเอก
ส่วนฉลามทองมา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหก ขาดไป ศูนย์จุดหก
เธอทำ
อาฉลามทองในลดไป ศูนย์จุดหก นะพอไป
การรักสิ่ง
ก้องเมืองไทยมา หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ลดไป สอง ปอนด์ ลดไปเกือบกิโลหนึ่ง ส่วนยอดขุนทัพ มา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง
สวัสดี สวัสดีครับ
นี่คือคู่มวยและน้ำหนักเมื่อเช้านะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับ
พรุ่งนี้
ที่ผมแนะนำอยู่ตลอด แอท พี เค สองสี่ ออนไลน์พักชกระบบอัตโนมัตินะครับ สิ่งดีที่ผมแนะนำ
นางเอก
ข้อมูลดี ราคาน้ำดี ไม่เอาเปรียบลูกค้า
เรามาคุยกัน ฉันรู้หมดแล้วเธอไม่
ทุกอย่างง่ายนะครับ
รักจริงๆเธอแค่ใช้ฉันไปเรื่อยๆ
ผมเข้าไปสัมผัสแล้วเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีก็เลยแนะนำแฟนคลับ
ที่ที่
เข้าไปสัมผัสกัน เข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย
เขาปฏิเสธกลับ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลาครับ
เป็นไปไม่ได้
ศูนย์ เก้า สาม
ไม่ใช่ที่
ศูนย์ ศูนย์ ห้า
ที่รัก
ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ราคาเรทมาเปิดมาความมันชก สองวันสามวันเลย ช่องเจ็ดสีช่องสามอ้อมน้อย และก็รายการยอดฮิตของแฟนมวยชาวไทยทุกวันนี้
บังคับเธอใช่ไหม
ศึกมวยวันเปิดมาความมันชกเป็นอาทิตย์เลย
ที่พี่ไม่
แล้วก็ทุกวันที่มีมวยก็จะมีราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก
เธอได้บอกเธอแล้ว
เราเข้าไปดูเข้าไปจดข้อมูลไว้นำมาเปรียบเทียบกับราคาเรทก่อนมวยขึ้นชก
ก็เรียกชื่อ
ไหลต่อไหลรองไปทางไหน เราจะรู้เราจะด้วยตนเองครับ
เธอ
ไม่มีใครหลอกเราได้
เป็นคนหลายใจจริงๆ
แล้วก็ที่ตรงนี้ราคาร้อยละบาท สองร้อยละบาท
ถ้าเธอยังพูด
เปิดให้เราเลือกตัวบางทุนนะครับ ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกัน
พูดเธอ
ในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ ออกตัวสุขขัง วัดดวงมรณังยังใช้ได้เสมอไปนะครับ เอส พี เค สองสี่ที่เราจบ ครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นจักริด เกียรติฟูเฟื่องเข่าในแข็งแกร่ง เหนียวหนึบร่างกายดี ส่วนพันเอกพีเคแสนชัยเนี่ย หลักเหลี่ยมดีหลากหลายฉลาดรวดเร็ว ต้นๆในกินพันเอกยาก รอให้ราคาเบียดเข้าไปที่จักริดปลายๆเอาอยู่ แข็งแข็งแข็งแรงค่อนข้างเยอะวันนี้น่าติดตามครับเปิดหัวมาทำทุนจักริดเกียรติฟูเฟื่อง คู่ที่สองครับดาวแดงอันนี้มวยไทยประเภทเข่าในแข็งแกร่ง ร่างกายดีส่วนก้านนรงค์เนี่ยประเภทเตะต่อยรุนแรงทุกลูกอาวุธคม คู่นี้รองไปที่ดาวแดงอันนี้มวยไทยครับท้ายๆเบียดเดินจับเดินทีน่าจะพลิกแสงท้ายๆ ลงทุนน้อยได้เยอะครับ คู่ที่สามครับตะลุมพุกสอศศิวัฒน์เจอพนันฉลามทอง ตะลุมพุกนี่ประเภทสดจากขั้วอาวุธหนักแรงทุกลูกฟอร์มสดแต่กระดูกการผ่านมวยเป็นรองค่อนข้างเยอะ ฉลามทองในประเภทนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมดี อาวุธหลากหลายเป็นนักชกรุ่นพี่ วันนี้ผมมองว่าถึงจะฟอร์มจะไม่สด ฉลามทองน่าใช้ความเขาเอาตัวรอดได้คว้าแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ มาของได้สำเร็จครับ และปิดท้ายรายการด้วยก้องเมืองไทยศิษย์กำนันชีรวัฒน์วันนี้ตัวเล็ก ฟอร์มสดแข็งแกร่งแข็งแรงส่วนยอดขุนทัพประเภทนอกได้ในดี เขาเกม กระดูกดีได้รูปพิษได้เปรียบรูปร่าง วันนี้ผมชอบไปที่นักชกรุ่นน้องอย่างก้องเมืองไทย หนักแรงสู้ดีวันนี้น่าจะเบียดปลายๆนะครับสรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้คู่แรกชอบที่จักริดเกียรติฟูเฟื่อง แข็งแกร่งกว่าคู่ที่สองรองไปที่ดาวแดงนี่มวยไทย คู่ที่สามครับผมชอบไปที่ความเก๋า ความหนักแรงฉลาดหลักเหลี่ยมรวดเร็วของทางด้านฉลามทองศิษย์ฉลามขาว และปิดท้ายรายการด้วยนักชกรุ่นน้องตัวเล็กแต่ว่าแกร่ง ก้องเมืองไทยศิษย์กำนันจิรวัฒน์วันนี้เป็นวันที่น่าติดตามครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ให้ฉันเริ่มก่อน